พี่ให้เช่าฟรีกทมติดต่อแล้วพี่ไกรวัฒน์ศรีวุฒิวงศ์บอกฟรีเพราะว่าเห็นว่าตู่เป็นคนดีทำงานเพื่อบ้านเมืองจริงๆ
ขั้นตอนการหาเสียงจะมีทีเด็ดเลยตอนโค้งสุดท้ายนะ
ผมสุดท้ายผมป้ายผมก็อาจจะมีมากขึ้นมาผมสุดท้ายผมเป็นม้าฟุกอ่ะตอนนี้เขาเขาวิ่งนำนะผมวิ่งเกาะตูดเขา สนามมันแฉะเดี๋ยวพวกที่ทะเลาะกันก็หมดแรง แรงปลายนี่ผมจะดีเพราะประชาชนที่ดูทีวีเผยแพร่ออกไปเนี่ยเขาจะรู้ใครพูดจริงทำจริงผมไม่เคยให้ร้ายใครเพราะทุกคนที่ลงมาสมัครเนี่ยหวังดีต่อชาติบ้านเมืองทั้งนั้นนะว่าแต่อยู่ที่จริยธรรมคุณธรรมเมตตาธรรม
เห็นบอกเขามีมาอันดับสามอันดับสี่แล้ว
ตอนนี้ตอนนี้มาอันดับนะติดอันดับถ้าม้าเขาเรียกว่าเกาะกลุ่ม นะแต่สนามยังแฉะอยู่เพราะสภาพดินฟ้าอากาศฝนยังตกหนักผมก็ค่อยๆขี่ค่อยๆขี่พอเขาหมดแรงผมแซงเลยเพราะประชาชนทุกหมู่เราเห็นน่ะนโยบายผมได้ดีผมพูดจริงทำจริงผมพูดแล้วต้องทำได้ถ้าผมพูดแล้วทำไม่ได้ผมให้กรรมการหรือประธานชุมชนหนึ่งในสามของที่มีอยู่ปลดผมออกเลยผมลาออกผมไม่หน้าด้าน ไม่ดื้อใช่ไหมผมรบมาห้าสงครามผ่านศึกสงครามเวียดนาม ยุทธการโนนหนองมุ่นสงครามสุดท้ายผมผ่านสนามรบมาเยอะผมจะต้องทำ กรุงเทพนะให้เป็นเมืองน่าอยู่เมืองท่องเที่ยวอย่างทุกวันนี้ในภาพลักษณ์อ่ะกรุงเทพมหานครเป็นเมืองท่องเที่ยวเมืองน่าอยู่ก็จริงแต่ลึกๆแล้วสลัมนะน้ำคำผมจะคืนท้องถิ่นสู่ชุมชนผมจะขุดคลองเนี่ยแปดแปดคลองระบายน้ำจากเจ้าพระยาไปลงแม่น้ำอ่าไม่ไม่ใช่แม่น้ำบางปะกงทางซ้ายลัดหน้าแมงป่องถ้าทางขวานครชัยศรีหรือท่าจีนเพื่อระบายน้ำออกระหว่างที่ขุดคลองเราก็มีเรือโดยสารติดแอร์เรามีสถานีจอดเรือสามกิโลเรามีท่าจอดเรือท่าจอดเรือนั้นจะมีขายกาแฟโบราณแล้วก็ผลิตภัณฑ์หนึ่งหมู่บ้านหนึ่งตำบลให้ประชาชนมีรายได้มีงานทำเรือโดยสารติดแอร์เนี่ยขอแสนแสบว่าวันหนึ่งผู้ใช้บริการ สามหมื่นสองพัน คนผู้หญิงน่าสงสารเวลาขึ้นเรือนะต้องเอาผ้ามาคลุมกลัวน้ำกระเด็นจะแต่งหน้าแต่งตาก็ไม่ได้แต่ผมมีเรือโดยสารติดแอร์ถ้าประชาชนขึ้นไปแต่งหน้ายิ้มแย้มมองซ้ายขวาเห็นทัศนียภาพสองฝากคลองสวยงาม ที่จะทำปลูกบ้านในประชาชนที่ลุกล้ำมาในคลองอ่ะปลูกบ้านในเขาแถวหนองจอกมีนบุรีที่ชุมชนที่มีประชาชนไม่ใช่ไปปลูกบ้านให้เขาอยู่ที่ทุ่งกลาร้องไห้เพราะนั้นเราสร้างงานสร้างรายได้ ถ้าผม เขาเต็มใจไปนะคลองนั้นจะสวยเลยผมจะรื้อบ้านจากคลองแล้วจะมีกั้นเขื่อนสองข้างก่อนน้ำเสียน้ำขี้น้ำเยี่ยวจะไหลลงคลองอ่ะเรามีอ่าเรามีบ่อบำบัดแล้วก็ปล่อยลงมาสองสองฝนเท่านั้นสองฤดูฝนเท่านั้นน้ำฝนพัดไปอ่ะแล้ว
การจราจรเองเราจะมีการแก้
การ การจราจรผมใช้คนใช้อาสาสมัครจราจรโดยเอาเจ้าหน้าที่จราจรเนี่ยเข้ามาช่วยเพราะทุกวันนี้จราจรในกรุงเทพมหานครมีแค่ สองพัน คนน่าสงสารตำรวจจราจรทำงานตั้งแต่ตีสี่ถึงหกโมงเย็นเขาเหนื่อยล้าเขาต้องตากตำต้องสูดมลพิษเข้าไปไปสังเกตได้จราจรน่ะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตรวจแล้วเป็นโรคทางเดินหายใจทั้งนั้นเลยผมจึงเอาอาสาสมัคร อาสาสมัครฝึกการจราจรแล้วก็มีรถตรวจตรวจเขตด้วยนะ ในยามหน้าฝนเนี่ยรถจะเสียมาก เราจะมีรถตรวจตรวจ ตรวจของเราเนี่ยปั๊บเราสามารถช่วยประชาชนได้เมื่อวันที่ห้าผมไปช่วยมานะสุภาพสตรีรถเข็นน่ะรถติดอ่ะประชาชนก็ด่าแม่เอาผมลงโดดไปทีมงานได้รับความนิยมเขาบอกผู้ว่าต้องเป็นอย่างนี้ถึงลูกถึงคนถ้าเกิดอัคคีภัยไฟไหม้น้ำท่วมผมออก ออกก่อนเลยเราเรียกหน่วยบรรเทาต่างๆเมื่อวานนี้สมาคม กู้ภัยของ ของนเรนทร นะมานายกสมาคมเขาบอกขอทราบนโยบายของร้อยเอกเมตตานะผมพูดอย่างนี้เขาบอกเทละคะแนนได้สามพันคน ตอนแรกเขาไม่เชื่อพอเขามาพบผมที่บ้านเขาเทให้ ผมต้องให้โอกาสอาสาสมัครเพราะอาสาสมัครกินแกบไม่ได้กทมมีเบี้ยเลี้ยงกันหมดทุกคนมีสวัสดิการประกันสังคมประกันชีวิตเมื่อคุณไม่ช่วยคุณอุบัติเหตุตายขึ้นมากทมทดแทนให้ ไม่งั้นเขาจะเอาที่ไหนอ่ะ แล้วห่วงลูกห่วงเมียเขาแต่เมื่อกทมรับผิดชอบเขาพร้อมจะเสียสละให้กรุงเทพมหานครเพราะนั้นขอให้มั่นใจได้เลยครับ
ที่บอกว่าพี่จะใช้ปัญหาการแก้ไขปัญหายาเสพติดเป็นปัญหาแรกที่จะต้องทำตรงนี้เราจะมีวิธีการแก้ยังไงฮะ
เราจะใช้แผน ตอนแรกเราวางแผนเราใช้ยุทธการเลยพญาช้างสารเหยียบเมืองเราจะเข้าปราบปรามในในเวลาเดียวกัน หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบ ชุมชนเนี่ยพออาทิตย์ขึ้นเนี่ยเราเข้าทุกชุมชนโดยขอความร่วมมือไปยังสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็หน่วยงานที่ปราบปรามยาเสพติดแล้วก็ประสานไปที่สามเหล่าทัพทหารเรือทหารอากาศทหารบกแล้วก็อาสาสมัครประธานชุมชนตำรวจบ้านลูกเสือชาวบ้าน หน่วยภาครัฐภาคเอกชนมารวมกันเราใช้แผนยุทธการพญาช้างสารเหยียบเมืองผมเปรียบเสมือนพญาช้างสารสามเสียนโลโก้ของกทมช้างสามเสียนเราเข้าพร้อมกันไม่ใช่มุ่งเป้าไปยาเสพติดที่คลองเตยคลองเตยกยาเสพติดมันแพร่ระบาดแล้วผมได้รับความเมตตาจากท่านอธิบดีอัยการภาคเจ็ดนะฮะท่านศักดิ์จัดฝันอยู่ท่านบอกท่านเมตตาท่านคือตู่ติงลี่นักสู้คนจริง ท่านต้องดูแลสถาบันการศึกษาด้วยนะมันแพร่ระบาดมากบางคนไม่กล้าเข้าไปในสถานศึกษาผมจะประสานงานกับกระทรวงศึกษาแล้วก็ผู้อำนวยการโรงเรียนของรัฐของกทมทุกโรงเรียนผมจะเข้าปราบปรามไม่ได้ไม่งั้นมันแพร่ระบาดไปยังหมู่นักศึกษาทำให้เยาวชนเราติดงอมแงมเลยเมื่อปราบปรามแล้วผมก็ป้องกันป้องกันเนี่ยผมจะมีศูนย์ Center Point หรือผมตั้งชื่อว่า Bangkok ไอ ที ดอท คอม ใช้สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเสาร์อาทิตย์เนี่ยให้เด็กเยาวชนในกรุงเทพมารวมกันมาจัดกิจกรรมที่ Center Point ของผมเนี่ยคือ Bangkok ไอ ที ดอท คอม ใครอยากจะเรียนรู้เรื่อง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 เน็ตก็ไปเรียนแต่ห้ามมีเกี่ยวกับความรุนแรงให้เรียนรู้ด้านศีลธรรมวัฒนธรรมจริยธรรมส่วนใครจะร้องเพลงก็ไปร้องใครจะเล่นกีฬาก็เล่นกีฬาเวลาเที่ยงเนี่ยกทมเลี้ยงอาหารให้เขามีความรู้รักสามัคคีตั้งแต่เยาว์วัยนะฮะปลูกจิตสำนึกให้เขาไม่ใช่โตขึ้นมาเป็นนักเรียนทางคนกลางจะตีกันเมื่อไหร่บ้านเมืองเราจะอยู่เย็นเป็นสุขสักทีเราต้องแก้ปัญหาที่รากหญ้า แล้วคนจนในชุมชนน่ะมีงานทำหมดเมื่อวานในศูนย์นเรนทรบอกว่าเขาอาสาเลยที่จะไปตามนโยบายผู้ว่าคนนี้คือเข้าไปตรวจรักษาพยาบาลคนที่ป่วยอยู่ในชุมชนต่อไปคนเจ็บไม่ต้องมาออกจากชุมชนมาโรงพยาบาลนะมาโรงพยาบาลทุกทรมานตีสี่ตีห้าบางคนสูงอายุมาไม่ไหวพิการมาไม่ได้นะฮะเสียเวลามารอหมออีกมานั่งอยู่ในห้องรอหมอเชื้อโรคทั้งนั้นสารพัดโรคมารวมกันตายแล้ว ผมทำไมไม่ต้องกทมยุคผู้ว่าร้อยเอกเมตตาจะเข้าตรวจเขาเรียกว่าปจวอ่าปจวประจำวันเลยของเราจะต้องเข้าเช้าหน้าที่ใครอาสาสมัครนี้ดูแลชุมชนอ้าวไปตรวจไฟฟ้าบ้านไหนดับไปต่อให้อ่าไปตรวจดูประปารั่วไปทำให้บริการทั่วถึงแล้วเอาคนจนบริหารคนจนด้วยกัน นะขอขอฝากสื่อมวลชนทุกแขนงเลย
แล้วปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมนี่มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ช่วย อะไร
ด้านสิ่งแวดล้อมนะครับ
สิ่งสิ่งแวดล้อมก็ดีแล้วทุกวันนี้
ก็ยังปัญหาชายทะเลบางขุนเทียนนะครับชายทะเลบางขุนเทียนนะครับ
อ๋อบางขุนเทียนเราจะมีอ่าเราก็จะเตรียมซ้อมไว้ว่าอ่า storm surge เนี่ยเราก็อ่านว่ามันเกิดได้หรือไม่แต่ว่าหนึ่งในล้านถ้าจะเกิดแต่คิดว่าเมืองไทยพระสยามเทวาธิราชเพราะพระบารมีแห่งองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคุ้มครองคงผ่านไปแต่ storm surge เนี่ยคงไม่แต่บางขุนเทียนเนี่ยผมจะตั้งเป็นทำทะเล ให้กับเด็กในกรุงเทพได้ไปเที่ยวแต่คงเร็วๆเนี่ยผมจะประกาศคืนกรุงธนบุรีให้กับผู้ว่าคนใหม่เขาไปจัดบริหารจัดการเลือกตั้งกันเพราะว่าพระเจ้าตากสินกู้ชาติบ้านเมืองมาผมประกาศนโยบายแล้วถ้าผมเป็นผู้ว่าผมจะคืนกรุงธนบุรีให้พ่อแม่พี่น้องกรุงธนบุรีกรุงธนบุรีเหมือนบ้านไม่น้อยรถไฟอีกแค่สองกิโลอ่ะผู้ว่าที่ผ่านมาสี่ปียังไม่ต่อยเขาเลยแล้วจะมาโฆษณาว่าจะทำไม่ได้ แต่ผมเนี่ยจะคืนเนี่ย
แล้ว จะมีวิธีการหาเสียงไงรอบนอกอ่ะไกลๆมีนบุรีหนองจอกหนองแขมเลย
อ๋อเนี่ยผมได้สื่อช่วยไงเพราะประชาชนตอนนี้มันสับสนวุ่นวายเอาแต่ทะเลาะกันนะก็สื่อแพร่ภาพผมออกไปเนี่ยประชาชนเนี่ยรู้จักดีว่า
พิจารณาด้วยนะครับเบอร์สามนะครับ
นี่สติ๊กเกอร์ไม่มาติดอ่ะ สามตัว